มา ลากไปฟาดแหเอาเลย โอ้ยจิกแหจิก ว่านเอาแหว่านเอาเลยท่าน อ้อนรักนะครับตอนนี้อ้อนวอนแล้วฮะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะฮะทั้งครอบครัววันนี้ท่านหม่ำได้โชว์ลีลาให้ตอนนี้ก็ร่วมถวายพญาแถนครับท่าน ร่วมถวายพญาแถนเพื่อเป็นสักขีพยานนะฮะว่า มาวันนี้ท่านหม่ำ จ๊กมกมาแสดงที่เวทีโรงละครคุณเวเพื่อเป็นสักขีพยานและให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ มาไหว้พระธาตุเรนูแล้ว ตอนนี้ก็จะถวายพญาแถน พญาแถนรับทราบเรียบร้อย ทั้งคณะท่านให้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจครับวันนี้ท่านมีการแสดงโชว์ให้พวกเราได้ชม จะได้รับเดียวกับสาวผู้ไทย มีข้อแม้ว่าห้ามฟ้อนกับลูกน้องของท่านเอง นะให้ท่านฟ้อนกับสาวผู้ไทย ตอนนี้ท่านกำลังลีลานะท่านกำลังทำลีลาให้เห็น มีความสนุกสนานนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยที่ตลก มีความสนุกสนานไม่ เครียดครับ ตอนนี้ท่านได้โชว์เรื่องสาวที่จะฟ้อนด้วยครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ภายใต้ความตื่นเต้นนะก็มีความอบอุ่นเข้ามาด้วย เพราะว่ามีพ่ออยู่ข้างๆ แล้วยังมีสามีมาด้วยอีก ก็ยิ่งอุ่นใจเข้าไปอีก แล้วก็นักแสดงหลาย ๆ คนที่เวลาเข้ากองถ่ายเนี่ย เอ็มรู้สึกอบอุ่น และรู้สึกเป็นกันเอง ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ ทุกคนน่ารักทำการบ้านกันมาก่อนเข้ากองทุกคนเลยคุณพ่อ
อะไรที่ตัดสินใจให้ทำเนี่ยเพราะว่าเห็นบิวมาตั้งนานแล้ว
บิวมาตั้งนานแล้วใช่ คือเอ็มรู้สึกว่าเอ็มเข้ากองถ่ายมาประมาณ 2-3 รอบแล้วกับการเป็นโปรดิวเซอร์ เอ็มคิดว่ามันได้เวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เอ็มจะให้พ่อได้พักบ้าง แล้วก็ได้มาโชว์ฝีมือพ่อจะได้หมดห่วงสักที
แบบนี้พี่หม่ำจะวางมือเลยไหมคะกับงาน
ก็คงไม่วางหรอกครับ ก็คงจะหาจังหวะดีๆก็จะทำหนังก็ทำงานสหอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนเดมก็ทำกับเพื่อนเขากับอีกที่หนึ่งอย่างนี้แต่ช่วงนี้ผม มันรู้สึกแบบ อายุมากขึ้นก็เลยแบบ อยากอยู่ข้างหลังมากกว่าครับ
อะไรที่คิดมั่นใจว่าลูกเราพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้กำกับ
จริงๆแล้วผมก็หวั่นใจอยู่นะเลยปฏิดประต่อว่าต้องอยู่ข้างๆลูกไว้ตลอด ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจอารมณ์ของภาพยนตร์ เป็นเรื่องแรกของเขาเนี่ยผมเลยอยู่ด้านหลังเขาอยู่ตลอดเลยว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เดี๋ยวพ่อเล่นให้ดู ก็เป็นเหมือน
Acting coach
Acting
ใช่ไปเล่นให้ดูเล่นนักแสดงดูอันนั้นเขาเล่นผิดปั๊บผมต้องไปเล่นให้ดูหน้าตาแบบนี้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
coach
ด้วยได้หรอกแบบนี้ อะไร
ณตอนนี้คือเราก็ยังไม่ได้ปล่อยแบบเอ็มให้ทำเอง100%เลย
แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเอ็มหนังเป็นเกี่ยวกับพวกดราม่าหรือหนังกุ๊กกิ๊กเขาก็คงจะทำได้แต่ถ้ามันมีแก๊กอะไรเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องภาษาอีสานอย่างถ่องแท้ คือต้องอยู่ข้างๆเขาไว้ก่อนแต่พอเขาได้รู้แล้วเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็คงจะเข้าใจหมดแล้วแหละวันเรื่องหน้า
เอ็มเองอยากให้คุณพ่อได้พักเต็มที่หรือยังไงไหมคะ
เมกี้จ่าลงไป
ก็อยากไม่เชิงว่าให้เขาลงแบบพักเลย แล้วก็เราลุยอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าคนที่เขาทำงานทุกวันเขาไม่สามารถหยุดได้อยู่แล้ว ก็คืออยากให้พ่ออยู่ข้างๆตลอดเวลาคอยให้คำแนะนำมากกว่า
จะเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยของบริษัทไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ข้างๆนี่แหละครับก็คอยบอกคอยอะไรว่าอันนี้มันใช่นะหรือไม่ใช่ก็คอยปรึกษากัน
ค่ะ
ปรับเข้าหากันคนละครึ่ง
อย่างเวลาเขาเจอปัญหาเขามาเขาคำปรึกษายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นในกองแล้วคุยกันเลย ใช่เป็นในกองเหมือนอยู่ซีนหนึ่งที่เขา ให้คลิกกับน้องวาวนะเล่นแบบที่เขาแคสมา แต่เพราะว่าทุกอย่างมันเคลียร์แล้วไม่จำเป็น แล้วไม่ต้องเคลียร์คนมันเข้าใจหมดแล้ว มันเหมือนหยิบไม้ขึ้นมาไม่ต้องตีหัวหรอกแค่วางไม้ลงก็รู้ว่าตีหัวรู้อยู่แล้ว มัน
จริงๆมีเถียงกันบ้างไหมเพราะว่าต่างคนต่างก็แบบว่า
เถียงมันก็ไม่เชิงเถียงอะค่ะ คือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความเห็นไม่ตรงกันเราก็จะนั่งคุยกันเลยว่าแบบมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ปรับกันคนละครึ่งทาง
งั้นถ่ายไปสองแบบเลย
ใช่ใช่สองแบบแล้วก็ไปเลือกเอาตอนตัด
แล้วไปเลือกเอา
ยังมีเรื่องไหนเป็นห่วงเอ็มอยู่ไหมคะพี่หม่ำตอนนี้
คงตอนนี้ผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วเขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแล้วก็มีการมีงานทำมีเขาขายนู่นขายนี่เขาขายลิปสติกของเขาด้วยไงก็เขามีงานมีจ็อบของเขาพิเศษเขาเยอะแยะก็ไม่ได้ห่วงแล้วเขาโตแล้ว ผมว่าคงจะเป็นห่วงแต่เรื่องแบบเมื่อไหร่จะมีหลานกันนั่นแหละ
ส่วนตัวตอนนี้คือเราอยากมีแล้วอะไรเงี้ย
มี บิวมามีบิวหรือมีจัดโปรโมชั่นได้ไหมถ้ามีหลานให้พ่อเดี๋ยวพ่อซื้อนู่นนี่ให้นี่ให้
น่าจะดีไหม
เอ็มว่าก็ดีนะ เอ็มเคยพูดกับพ่อบอกว่าถ้าสมมติเรียกชื่อพ่อได้อ่ะหม่ำหม่ำละแสนนะ เพราะเด็กทุก
เอาท้องก่อนเอาท้องก่อน ตอนนี้เอาท้องก่อน
ถ้าท้องได้เท่าไหร่คะ
ถ้าท้องผมจะ ซื้อหาดพัทยามาตั้งไว้ที่บ้าน ให้ลูกเล่นสักพักหนึ่งให้เขาสบายใจแล้วเอาพัทยาไปคืนเขาใช่
กดดันไหมกดดันไหมพี่
กดดันมาก
เห็นเมื่อกี้พี่หม่ำบอกว่าจะไปบวชจะไป เห็นบอกว่าจะพักด้วยพักเล่นตลกพัก
ก็บางทีมันก็ท้อๆแต่บางทีมัน ถ้าหยุดไปมันก็เหมือน นักมวยที่ไม่ได้ซ้อมอ่ะบางทีก็อาจจะห่างๆมั่งซึ่งตอนนี้ผมก็ลดรายการไปอีกรายการหนึ่งแล้วก็เหลือแต่ชิงร้อยกับซุปเปอร์หม่ำครับ ฮันนี่ฮีโร่ผมก็ไม่ได้ทำแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยๆบางทีมันทั้งหนังด้วยทั้งช่วยขายของลูกด้วย ขายลิปสติกเขาเนี่ยขายของด้วยแล้วก็ไปทำหนังปีหนึ่งถ้าเกิดมีหนังสองเรื่องผมจะไม่ได้พักเลยก็ต้องอยู่ถ้าเกิดเขาทำหนังปีละสองเรื่องนะลูกชายเรื่องหนึ่งคนนี้เรื่องหนึ่งผมก็ต้องอยู่ข้างๆ คอยเป็น acting coach ให้กับ ลูกทั้งคู่
ส่วนตัวเราเองคิดไว้ไหมคะว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เล่นตลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากทำอะไร
ก็อยากอยู่เลี้ยงหลาน
อ๋ออยาก
อยู่เลี้ยงหลาน
ไม่ค่อยกดดันเลย ทุกวันนี้เอาลูกเพื่อนบ้านมาเล่นจนแบบ จะมีจนจะมีเองอยู่แล้ว
จนชาวบ้านชาวช่องนึกว่าเอ็มท้องก่อนแต่ง มีคนมาคอมเมนต์นะเอ๊ะคุณหม่ำคะขอโทษนะอันนี้เอ็มท้องก่อนแต่งใช่ไหมคะ ผมไม่ใช่ครับลูกคนข้างบ้านครับโอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แสดงว่าพอเราถ้าเราจะเริ่มวางทีละงานทีละงานเราอยากทำอะไรครับผมนอกจากเลี้ยงหลานแล้ว
ค่ะ ก็คงจะช่วยดูแลลูกนี่แหละทั้งคู่นั่นแหละ ครับถึง ยังไงพ่อคือพ่อแหละ ไม่เคยนึกว่าลูกโตหรอก มันยังเป็นเด็กสำหรับเราอยู่ตลอดแหละพ่อแม่ทุกคนแหละเป็นห่วงทุกคนแหละเหมือนกันหมด
แล้วคุณปัญญาว่าไงบ้างครับถ้าเราจะวางมือไปแต่ละรายการอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ เป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวต้องลองคุยดูสิ
ได้คุยกับพี่ปัญญายังคะได้พูดถึงกันบ้าง
ได้คุย งานใหญ่ได้งานใหญ่ เปล่าแล้วก็สนุกสนุก จริงๆแล้วสนุกการทำงานมากกว่าก็อยู่กับเวิร์คพอยท์มา30 ปีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นักแสดงในสังกัดแต่มันเป็นครอบครัว มันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นครอบครัวแล้วมันพูดกันไม่ต้องพูดกันหรอกเจอหน้ากันก็ รู้กันแทบจะไม่ได้คุยกันอยู่แล้วด้วย ทั้งสองคนทั้งพี่จิตรกับพี่ปัญญาเจอหน้ากันรู้กันอยู่แล้วไงไม่ได้คุยอะไรกัน
เข้าใจ
เข้าใจเดินสวนกันก็เข้าใจแล้ว
ไม่เพราะว่าตลกบางคนอย่างพี่เตาพี่ลงเขาก็ไปปลูกไร่อย่างพี่ตั๊กบอกอีก2 ปีเขาจะพักงานไปเลย อย่างเรามีมองว่า
มีธุรกิจในใจไหมว่าอยากจะทำอะไร
ไปท่องเที่ยวกับ ภรรยาเราทั่วโลก
ก็เที่ยวในเมืองไทยเที่ยวในเมืองไทยดีกว่าถ้าไปเที่ยวทั่วโลกนั้นเสียดายตังค์ เที่ยวเนี่ยนครพนมเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยเยอะแยะที่เรายังไม่ได้ไปหลายจังหวัดบ้านเรา70 กว่าจังหวัดเนี่ยไปทั่วก่อนเราค่อยไปต่างประเทศนอกจากไปแบบใกล้ๆแบบแต่ผมแปลกอย่างนึงไปไหนมันไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกคน เข้ามาลุม จะไปนั่งพัทยาที่หาดก็ไม่ได้จะเล่นน้ำตกก็ไม่ได้ คือเราเป็นคนของเขาอ่ะมันยุ่งยากตอนนี้
ยังใช้ชีวิตลำบากอยู่
ใช่ไปดูหนังก็เหมือนกัน กว่าจะได้ซื้อตั๋ว กว่าจะได้เดินเข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่เขาเป็นคนของเรา เขาคิดว่าเราเป็นคนของเขา งั้นเขาจะถ่ายรูปเขาจะให้ยิ้มก็ต้องยิ้มกินข้าวก็ต้องยิ้มเลย อันนี้รู้สึกที่ดีกับเขานั่นแหละแต่ว่าบางทีถ้าเราไปแล้วเราต้องทำใจกับพวกนี้ด้วยเพราะเขาชอบเรา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปเที่ยวเป็นส่วนตัวเนี่ยโอ้คงจะลำบากไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไปดูหนังดูละครดูโรงหนังไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวพัทยาเที่ยวสงกรานต์เนี่ย บางทีเนี่ยหายใจเกือบตายกันบางทีที่สงกรานต์เนี่ย คือทั้งปะแป้งทั้งสาดน้ำหายใจไม่ออกเกือบตายบางทีก็หลายครั้งนะ บางทีคนมาลุมอย่างเงี้ยนี่ขนาดไปเที่ยวที่แล้วไปพัทยา เนี่ยหาดอยู่ตรงนี้เองหาดตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนับเป็นก้าวก็ประมาณสัก100 ก้าวแต่เดินเกือบชั่วโมงนะ
ไม่ถึงสักที
ไม่ถึงสักทีกว่าจะถึงหาดเนี่ย
แสดงว่าความฮอตเราก็ยังฮอต
ไม่คือ
ลงทุนอันดับหนึ่งอยู่
ส่วนใหญ่คนอีสานนะคนอีสานถ้าเจอกันเนี่ยคือแบบ ไม่ได้เลยแหละคือแบบ ผมเป็นเหมือนปลายยางสำหรับคนอีสานแล้วอ่ะคือเจอปั๊บเนี่ยเขาจะแบบ วิ่งเข้ามาเลยกรูเข้ามาเลยแต่เราก็ดีใจนะแต่ก็ดีใจ โอ้ย ครับ
เคยอยากจะปลอมตัวไหมพี่หม่ำปลอมตัวหน่อยใส่หมวก
ไม่
พ่อเคยทำแล้วมันไม่ work
เคยทำแล้ว ไม่ work
มันทำให้คนอยากรู้ว่าเป็นใครมากกว่าเดิม
ไม่ work อะไรตามสบาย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 
เราทำยังไงเราปลอมตัวไงบ้างคะ
ปลอมยังไงใส่แว่นดำใส่หมวกเหรอ
เคยทำแล้วไม่ work เขาก็จำได้อยู่ดีเปิดเลยตอนนี้ก็เดินสง่าเลยใครอยากถ่ายก็ถ่าย รู้ว่าจะดูหนังนี่ใช่ไหมเวลาเผื่อไปเลยชั่วโมงครึ่ง เผื่อไปเลย
โอ้เผื่อถ่ายรูป
เผื่อเลยกว่าจะเดินตั้งแต่เดินเข้าห้างเนี่ย จนถึงบันไดเลื่อน จนถึงผ่านร้านนู่นร้านนี่ แล้วก็เรารู้สึกชอบรู้สึกว่าคนเขาเขารักเราเขารักเราให้เกียรติเรามัมมัมมัมพี่มัมพี่มัมเหมือนคนใกล้ตัวเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่าคนเจอตลกกับเจอพระเอกต่างกัน เห็นไหมอย่างงี้ไม่อย่างโตโน่เนี่ย แต่ถ้าเจอผมเนี่ยเฮ้ยมัมวิ่งเลยวิ่งแล้วก็ดึงถ่ายรูปเลย
ถ้าถามว่ามันใช้ชีวิตลำบากไหมครับกับการที่คนเข้ามาถึงตัวเรา
ที่จริงไม่ลำบากหรอกถ้าเราไม่คิดไปเยอะไปกว่านั้น คือเราคนของเขา เราต้องทำตัวเป็นคนของเขาคนที่เขารักเราเขารักเราเขาให้เกียรติเรารักเราเขาให้เกียรติเรานั่นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอย่าทำตัวแบบ หน้าตาหงุดหงิด นักแสดงบางคนนะผมบอกเลยนะ อย่าหงุดหงิดกับคนที่เขาเป็นแฟนคลับเรา บางทีเห็นเขามาถ่ายรูปไปเยอะแล้ว ท่านเสียหายนะ เสียหายไปบ้านหนึ่งหลังเลยล่ะนี่หนูเจอดาราคนนี้แล้วแย่มากเลยกับคุณพ่อท่านหายไป4 คนแล้ว แล้วบอกเพื่อนบ้านอีก2 หลังเป็น12 คนแล้วนะ เป็น12 คน
อย่างเอมห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอะค่ะ น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเพราะว่าคุณพ่อพักผ่อนน้อย แล้วก็มีดื่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นห่วงว่าเขาจะไม่มีแรงหรือว่าเขาจะ
เดี๋ยว
คือเขาเป็นคนที่ดื่มเยอะแล้วพุงเขาอะเนี่ย ตอนเนี้ยพุงใหญ่มาก
ไม่ใช่ท้องเหรอนะ
<laughs> จะท้องแทนลูกแล้ว คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลย
มีการบอกไหมถ้าเราท้องจะให้คุณพ่อหยุดดู
แลกกันเลย
ขออะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยอย่าว่าแต่หลานเลย เคยพูดก่อนหน้าจะมีอยากจะมีลูกอีกว่าแบบเนี่ยเลิกได้ไหมอะไรเงี้ยพักได้แล้ว
ไม่แต่ถ้ามีงานก็ไม่กินนะไม่ดื่มนะถ้าอัดรายการไปถ่ายหนังอะไรไม่กินนะ กลับมาก็นอนเลยนะ คือไม่กินแต่ถ้ามันว่างๆอ่ะก็ดื่ม
บ้าง
จิบๆบ้าง ป๋องสองป๋อง
ไม่จริงอ่ะ